อ่า
สวัสดีครับผม
พอกินไหมเฮีย20 เดียว
คุณอันแน่เขาเรียก
เนี่ย
กล้วยทอดครับ
เก็บเทปดินหน่อยเท่าไหร่
คุณอันแน่เรียกกล้วยทอดคือเขามีเหน็บผมครับที่ซื้อนี่เขาเหน็บผมนะเขาว่า
กล้วยทอดเดียว
ผมแก่ ผมแก่
ฮะ เดี๋ยวกินไม่หมดอันเดียวพอครับ
อย่างเดียวพอแล้วครับไม่หมดแล้วไม่หมดชิมไม่เฉยครับชิม
เอาทอน20พอครับ ก็จะเอาพี่เอาสองอันไหมพี่พอไหมกล้วยทอดอันเดียวอ่ะ
พอละยาวอะไรบ้างเพิ่มไหม
โอ้โห
ไม่พอ
เฮ้ยเจ้า
ผม พอแล้วพอละ
ผมต้องน้ำพริกปลาทู
นะ
อะไร
ก็เรียกว่ามีเหน็บ
แล้วคนแก่คืออะไรกล้วยทอด
กล้วยทอดครับ
กล้วยทอดนี่เหมาะกับเฮียไงผมก็ดูแล้วเหมาะกับเฮีย
คนแก่กินกล้วยไง เราสองคน
เอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้ดังเดี๋ยวคลิปนี้ดัง
ไม่กินแล้วคนแก่
เอ้ย เดี๋ยวพี่เขากินกล้วยทอดเขมรกล้วยทอดมาเขาก็เสียเขากินอยู่เขากินอันยาอยู่เฮ้ยบอกก็แก่ไม่กล้ากินกันเลย
อ๋อ เขาเด็บแล้วแก่คนแก่กินกล้วยไงก็ต้องว่า
อ๋อไม่รู้ไม่รู้
มีคนจะบอกแล้วมีคนบอกนะมีคนเก็บกันเมื่อก่อนไม่เคยชอบนะพออายุมากรู้สึกกล้วยถึงชอบเหลือเกิน เจ็บจริงๆนะครับเพื่อน โดนแล้วเนี่ย ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับนะคุณอันแน่ครับ
เลี้ยงเฮียครับ
ครับผม <laughs>
กินอะไรเป็น